มันจะมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งเขาบอกว่าปุ๋ยเคมีเวลาเราใส่ทำให้ดินเป็นกรดแต่ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ทำให้ดินเป็นกรดไม่ทำให้ดินเสียพูดง่ายๆประมาณนั้นคือจริงๆแล้วดินจะเสียไม่เสียไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวมันยังมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หลักๆเลยเนี่ยเวลาดินจะเสื่อมดินจะเสียเนี่ยเป็นผลมาจากอินทรีย์วัตถุที่มันมีอยู่ในดินเนี่ยมันหมดไปดินใหม่ๆที่เปิดดินใหม่ๆไม่เคยเพาะปลูกมาก่อนเป็นดินในเขต ป่าแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่แบบให้ไปส่งเสริมให้ไปถางป่าเพิ่มนะหมายถึงว่าสมมติเมื่อสมัยก่อนเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วอ่ะรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปถากถางป่าแล้วก็ปลูกพืชแล้วก็จะบอกว่าโอ้นี่ไงมันงามมันดีหลังจากใส่ปุ๋ยเคมีปุ๊บมันแย่มันเสื่อมคือต้องเข้าใจว่าแรกๆเนี่ยตอนที่เราถางป่าใหม่ๆเนี่ยอินทรีย์วัตถุมันมีอยู่เยอะ แล้วเริ่มมีปุ๋ยเคมีเข้ามาเขาก็เริ่มใช้ปุ๋ยเคมี แล้วมันก็ตอบสนองได้ดีผลผลิตก็มากขึ้นการเจริญเติบโตพืชก็ดีขึ้นแต่พอผ่านไปสักระยะมันเริ่มไม่เหมือนเดิมละมันเริ่มการเจริญเติบโตมันเริ่มไม่ดูไม่เหมือนเดิมผลผลิตมันเริ่มลดลง นั่นไม่ได้หมายความเป็นผลมาจากการใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวมันเป็นผลมาจากเรื่องของอินทรีย์วัตถุในดินที่มันล่อยหลอหรือมันหมดไปด้วยคืออินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยมันสลายได้มันย่อยได้มันหมดไปได้เมื่อมันหมดไปการดูดซับปุ๋ยเคมีแล้วค่อยๆปล่อยให้พืชได้กินได้ใช้ไปเรื่อยๆต่อเนื่องเนี่ยมันก็ลดลงคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบเนี่ย มันควรจะมีพวกปุ๋ยอินทรีย์ประกอบด้วยเพราะว่าถ้าเราเอาดินขุดดินแล้วส่งดินไปตรวจหาปริมาณอินทรีย์วัตถุปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินเป็นความฝันอันสูงสุดนะ เนื้อดินที่เราส่งไปเนี่ยจะต้องมีอินทรีย์วัตถุประมาณ 5% นี่คือความฝันอันสูงสุดพูดง่ายๆถ้าเนื้อดินเราส่งไป100กรัม ส่งดิน100กรัมไปตรวจมันต้องมีอินทรีย์วัตถุความฝันอันสูงสุดคือ5กรัม ต้องมีอยู่ประมาณนี้แต่เวลาเราส่งตรวจจริงๆโอ้ยมีไม่ถึง1กรัมมีไม่ถึง 1% มีไม่ถึง 2% อย่างเงี้ยเป็นต้นนั้นปริมาณอินทรีย์วัตถุมันต่ำสิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีเสมอ นะครับส่วนสารปรับสภาพดินพวกกลุ่มโดโลไมต์หรือกลุ่มยิบซั่มเราก็มีความจำเป็นต้องใส่เพื่ออะไร 1 ถ้าเป็นโดโลไมต์กลุ่มที่เป็น โดโลไมต์คือปรับสภาพ pH จากกรดให้มันสูงขึ้นให้มัน pH ของดินเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นแต่ไม่ได้เพิ่มไปจนถึงระดับเป็นด่างนะเอาแค่เพิ่มถึงระดับประมาณ pH 5.5 ถึง 6.5 นี้ก็โอเคละ ไม่ใช่ว่าพอเขาบอกว่าดินเราเป็นกรดแล้วจะกระหน่ำหว่านโดโลไมต์เพื่อปรับสภาพ pH ไม่ใช่แบบนั้นต้องค่อยๆใส่ค่อยๆปรับมันไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยการใส่มากๆการใส่ทีละเยอะๆเป็นการทำให้เกิดความสะเทือน คือกรดกับด่างเจอกันมันทำให้เกิดความสะเทือนแล้วมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดี เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่อะไรแบบเยอะๆมากๆแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่คำตอบนะครับการใส่โดโลไมต์หรือพวกปูนพวกนี้ก็ต้องใส่ทีละน้อยเหมือนกับการใส่ปุ๋ยเคมีเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็เคยไลฟ์ไปหลายรอบแล้วแหละว่าอัตราการใส่มันควรจะใส่เท่าไหร่นะครับต่อครั้งต่อรอบที่ควรจะใส่แล้วความถี่มันควรจะกี่วันหรือกี่เดือนครั้งเนี่ยก็มีเคยพูดไปแล้วครับทีนี้ถามว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีทำให้ดินเป็นกรดจริงไหมคำตอบคือไม่แน่เสมอไปขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ตัวไหนให้พืช ดูภาพตามภาพนะครับ ดูบริเวณราก เวลาพืชจะดูดธาตุอาหารเอาไปใช้เนี่ยเข้าสู่รากแล้วขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่นึกอยากจะดูดก็ดูด เวลารากพืชมันจะดูดเนี่ยถ้ามันจะดูดธาตุอาหารปุ๋ยที่เราหว่านลงไปดินแล้วมันละลายน้ำเสร็จแล้วนะยกตัวอย่างดูฝั่งซ้ายนะครับ NO3 เหมือนเดิมเลย รากฝั่งทางซ้ายนะครับสมมติเราหว่านตัวปุ๋ยที่เป็นประจุลบ ยกตัวอย่างเช่นตัว NO3 ก็คือปุ๋ยไนเตรต กลุ่มปุ๋ยไนเตรตเนี่ยสถานะมันคือเมื่อเราเอาปุ๋ยไนเตรตหว่านลงไปในดินแล้วถูกน้ำแล้วละลายมันจะมีสถานะเป็นประจุลบคือปุ๋ยตัวนั้นปุ๋ยไนเตรตมันจะเป็นประจุลบ ถ้าพืชจะดูดใช้ ประจุลบดูดประจุลบเข้าก็ต้องคายประจุลบออก มันจะเป็นลักษณะนี้ดูดไนเตรตเข้าก็จะคายตัว OH ซึ่งเป็นประจุลบเหมือนกันออกมา คือดูดลบคายลบดูดบวกก็ต้องคายบวก แล้วเผอิญไอ้ลบพวกนี้ที่มันคายออกมามันมีความเป็นด่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ปุ๋ยที่เป็นพวกประจุลบมากๆสภาพของดินมันก็จะเป็นด่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สมมติเดิม pH เราจะอยู่ที่ pH ดินประมาณ5มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 5.1 5.2 5.3 แบบนี้ นะครับ กลับกันถ้าเราให้ปุ๋ยที่เมื่อละลายแล้วเป็นประจุบวกยกตัวอย่างเช่น NH4 และปีประจุบวก ตัวนี้คือแอมโมเนียมพวกปุ๋ยแอมโมเนียมทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเวลารากพืชมันจะดูดแอมโมเนียมเข้าไปมันจะดูดประจุบวกเข้าไปมันก็ต้องคายประจุบวกออกมาก็คือเป็นไฮโดรเจนหรือโปรตอนออกมา แล้วไอ้ตัวไฮโดรเจนไอออนหรือโปรตอนตัวนี้มันมีความเป็นกรด เพราะฉะนั้นถ้ามันกินมากๆเข้าสภาพดิน pH มันก็ต้องเป็นกรดลงเรื่อยๆงั้นเวลาเราหว่านปุ๋ยลงดินเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับแค่ว่าคุณสมบัติของปุ๋ยนั้นนะมันเป็นกรดหรือเป็นด่าง แต่ต้องดูด้วยว่าเมื่อมันละลายแล้วมันมีประจุบวกหรือลบ คือถ้ามันเป็นบวก พืชก็จะคายบวกออกแล้วมันก็จะทำให้สภาพดินเป็นกรดแต่ในขณะเดียวกันถ้าพืชมันกินประจุลบมันก็จะคายลบออกมาก็จะทำให้สภาพของดินบริเวณนั้นเป็นด่างแต่ในสภาพความเป็นจริงพืชจะกินบวกกับลบเนี่ยอันไหนมากกว่ากันคำตอบคือกินบวกมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราหว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆแล้วพืชมีการเจริญเติบโตดี เติบโตงอกงามกินปุ๋ยได้ดีเพราะฉะนั้นสภาพดินมันต้องเป็นกรดลงเรื่อยๆโดยปกติ เพราะว่าปกติมันกินบวกมากกว่าลบ นะครับบวกมากกว่าลบ โอเคในตัวอย่างนี้ประจุบวกของแอมโมเนียมก็ยกตัวอย่างมาจากปุ๋ย 2100 ก็คือแอมโมเนียมซัลเฟตกับตัวปุ๋ยยูเรียคือ 4600 ส่วนตัวที่เป็นประจุลบก็เช่นตัว 1500 แคลเซียมไนเตรต ตัว 1000 แมกนีเซียมไนเตรต 13046 โพแทสเซียมไนเตรตแต่ว่า13 ตัวหน้า13 ตัวหน้าเป็นปุ๋ยไนเตรตเป็นไนโตรเจนในรูปของไนเตรตแต่โพแทสเซียม 46 เป็นโพแทสเซียมซึ่งมีประจุบวกโพแทสเซียมเนี่ยเวลาละลายน้ำเสร็จแล้วเป็นประจุบวกเพราะฉะนั้นถ้าพืชกินโพแทสเซียมได้เยอะมันก็จะเป็นการ balance ระหว่างบวกกับลบโดยอัตโนมัติแต่ในสภาพธรรมชาติพืชกินบวกมากกว่าลบคือธาตุอาหารน่ะส่วนใหญ่เมื่อละลายน้ำแล้วมันมักจะอยู่ในรูปของประจุบวก นะครับ โอเคถ้าเป็นไนโตรเจนอย่างเงี้ยหว่านปุ๋ย21หว่านปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตรทั่วไปอ่ะปุ๋ยสูตรที่เราหว่านกันนะเช่น15เสมอ15 5 20 25 77อะไรพวกเนี้ย ปุ๋ยตัวหน้าไนโตรเจนส่วนใหญ่อยู่ในรูปของไม่ยูเรียก็แอมโมเนียมเพราะมันประจุบวก ยกเว้นเรามาใช้พวก1500 1000อย่างเงี้ยโอเคอันนี้คุณจะได้ไนเตรตที่เป็นประจุลบ ฟอสฟอรัสเป็นประจุลบโพแทสเซียมประจุบวกแคลเซียมประจุบวกแมกนีเซียมประจุบวกกำมะถันประจุลบ เพราะฉะนั้นเอาแค่6ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นประจุบวกหมดแล้วแล้วก็เป็น6ตัวนี้เป็นตัวที่พืชใช้มากที่สุดคือมีปริมาณในการดูดใช้เนี่ยมากกว่าพวกกลุ่มจุลธาตุกลุ่มจุลธาตุมันใช้น้อยบวกลบคงไม่ต้องซีเรียสกับมันมากเอาแค่6ธาตุนี้ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กลุ่มกำมะถันหรือซัลเฟต6ตัวนี้ ครับประจุบวกมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยเคมีหรือจะปุ๋ยอินทรีย์ก็แล้วแต่ใส่ไปแล้วเดี๋ยวสภาพดินมันต้องเป็นกรดลงเรื่อยๆถ้าปลูกพืชไปแล้วดินไม่เป็นกรดสมมติพื้นที่นั้นนะปลูกพืชมา5ปี10ปีสภาพดินมีจะเป็นด่างเพิ่มขึ้นอันเนี้ยแปลก มันต้องเป็นกรดลงเรื่อยๆยกเว้นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ภูเขาหินปูน อย่างเงี้ยโอเคสภาพดินมันจะเป็นด่างเนื่องมาจากหินปูนนะครับก็ประมาณนี้